บางทีข้อมูลเยอะจนตาลายครับ ไม่รู้จะสรุปข้อมูลยังไง ผมแนะนำเครื่องมือที่ชื่อว่า pivot table ครับ การ pivot table เนี่ยก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นอีกสูตรหนึ่งที่ผู้บริหารทุกคนเนี่ยควรจะต้องทำเป็นครับ หรือผู้ประกอบการทุกคนควรจะต้องทำเป็นเลยนะ pivot table มันคือการสรุปข้อมูลจากที่แบบมันเยอะมากๆ ให้มันย่อยออกมาง่ายๆครับ เรื่องแรกก่อนเลยนะครับ ให้คุณเนี่ยเลือกไปที่ข้อมูลที่คุณต้องการที่จะสรุปนะครับ พอเลือกข้อมูลที่คุณต้องการจะสรุปจากนั้นเนี่ย คุณกดไปที่ insert ครับ และเลือกคำว่า pivot table จากนั้นเราก็เลือกว่าครับว่า new sheet อันนี้ผมจะเลือกเป็น new sheet เนาะ มันจะสร้างชีตใหม่ขึ้นมาให้ผม มันจะมีคอลัมน์ตรงข้างบนหัวใช่ไหมครับ ที่บอกว่าคุณต้องการอะไร ผมต้องการคำว่าจังหวัด ผมก็ลากมาใส่ครับปึ๊บ ข้อมูลตรงนี้มันก็จะเปลี่ยนครับ มันจะกรุ๊ปมาให้ว่าแต่ละอันเป็นอะไร ต่อจากนั้นครับ ผมก็จะลากคำว่าจังหวัดมาใส่คำว่า value อีกทีหนึ่ง และผมก็เลือกตรงนี้เป็นเขาครับแน่เขา A มันก็จะบอกได้เลยครับว่าจังหวัดนี้มี ห้า คน กรุงเทพมี ห้า คน พัทลุงมี หนึ่ง คน สงขลามี เก้า คน อุบลราชธานีมี หก คน รวมทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด คน เท่านี้คุณก็สามารถสรุปนะครับออกมาได้อย่างง่ายๆ ประหยัดเวลาไม่ต้องมานั่งเขียนสูตรเองให้เสียเวลาเลย และนี่คือเครื่องมือที่ชื่อว่า pivot table ผู้ประกอบการนักธุรกิจพนักงานทีมงานทุกคนควรจะรู้เป็นพื้นฐานครับ ถ้าเกิดคุณอยากให้ผมสอนเรื่องอะไรนะครับ หรืออยากรู้เรื่องอะไรยังไงก็สามารถคอมเมนต์มาถามผมได้ หรือนะครับถ้าเกิดทีมงานคุณทำสิ่งนี้ไม่เป็นแชร์คลิปนี้ไปให้เขาดูครับ จะได้ทำเป็นนะ